ถ้าไม่ให้ดูดเลือดดีๆแล้วก็ เจอแบบนี้จ้ะฉันจะดูดเลือดแกนางหัวทองฉันเห็นเธอมาหาอเล็กซ์ตลอดเลยเธอแอบชอบอเล็กซ์ใช่ไหมเธอบอกฉันมานะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะโอเคทุกคนเรากลับมาเจอกันอีกแล้วในจูลี่เนาะในภาค The Sims 4 Discover University อีกแล้วเนาะ ก็หลังจากที่เราห่างหายไปนานเลยเรากลับมาเล่นจูลี่แล้วทุกคน ซึ่งเราตั้งใจไว้ว่า EP นี้เราจะให้จูลี่เนี่ยเรียนแบบเต็มรูปแบบเรียนแบบหนักหน่วงเรียนแบบสุดๆเพราะว่าจูลี่เนี่ยดูเออเหยรอยชายมานานมาก โอเคโอ้จูลี่โอ้นี่ไงจูลี่พูดถึงก็ทำการบ้านเลยเห็นไหม ขยันไหมล่ะ ดูซิทำการบ้านวิชาอะไรอยู่ ทำการบ้านวิชาอ๋อตัวตลกโอเคเดี๋ยวเราดูซิตารางเรียนเป็นยังไงมีเรียนวิชาอะไรบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวจะมีเรียน ในอีก2วันอุ้ยอันนี้อันมีเรียนอันนี้นี่นะ โอ้แต่อันนี้ทำการบ้านเสร็จแล้ว โอเค ส่งภาคนิพนธ์ น้องทำการบ้านนี้อยู่ใช่ไหมเนี่ย ใช่น้องกำลังทำการบ้านนี้ทำไปแล้วประมาณ 25% โอเคเดี๋ยวให้น้องทำไปแล้วกันแต่ทำไมน้องไม่ยืนอยู่ข้างล่าง ให้น้องไม่ขึ้นไปข้างบน โอเคไปดูที่อเล็กซ์กันบ้างดีกว่าไปดูอเล็กซ์สิ การบ้านน้องจะเรียนในอีก3ชั่วโมงในการบ้านเสร็จอ๋อเสร็จแล้ว ตกใจหมด ฉันเรียนจะเริ่มอีก2วัน ตอนนี้น้องสถานะเป็นไงบ้างไหนดูซิ ยังเต็มอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องเก็บขยะไปทิ้งก่อนเพราะว่าจูลี่เขาเกลียด สิ่งแวดล้อมสกปรกเนาะ ไปเก็บไปทิ้งก่อน เอาไปเอาติดเอาติดบัก <laughs> เอาบักอเล็กซ์บัก ไปลูกเอาขยะไปทิ้ง เอาตาย อเล็กซ์นี่หล่อเหมือนกันนะทุกคนว่าไม่ได้ หล่อมาก แล้วจูลี่ก็คือจะไม่ขึ้นมาจริงๆเหรอ ก็คือจะยืนทำอยู่ข้างล่างเหรอ ทำไม โอ้ยตายทำไมยืนทำอยู่ข้างล่าง โอ้ยตายทุกคน จูลี่ชักจะเริ่มกระหายซะแล้ว ทำไงดีอะ จูลี่ชักเริ่มกระหายขึ้นมาแล้วอะถ้าจูลี่ดีๆไปกัดคอใครทำยังไงอะ เดี๋ยวนะอ๋อต้องไปอาบน้ำก่อน เวลาเราไปขอใครอะไม่ค่อยมีใครให้เราแบบว่าดูดเลือดเลยอะทุกคน เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยชอบแวมไพร์กันเนาะ เหมือนกับว่าเคยได้ยินมาว่าอะไรถ้าเป็นแวมไพร์มันจะ เวลาสานสัมพันธ์หรือไปผูกมิตรกับใครมันจะผูกได้ยากกว่าเนาะเพราะว่าเราเป็นแวมไพร์อะไรเงี้ย เอาแล้วอะไรหายไปไหนแล้ว เอามานอนแล้วน้องง่วงเหรอ อ้าวอะไรของน้อง เอาไปเขาโอ้เป็นคนดี กระตุกกระตุกกระตุก โอ้เป็นคนดีอ้าวหายไปแล้ว โอ้ตายใส่เสื้อกุชชี่ ใส่เสื้อกุชชี่ แต่งตัวหรูหราแล้วเจ๊คนนี้คือใครเนี่ยเจ๊ คือใครเนี่ยอุ้ยการบ้าน ชื่ออะไรวะเนี่ยต้องเป็นการบ้านของใครสักคน จูลี่อุ้ยจูลี่ทำจะเสร็จแล้ว ข้อดีของการเป็นแวมไพร์คืออะไรรู้ไหมคน ดู หลอดพลังงานเยอะมากทุกคนคือแบบแทบไม่ต้องนอนอ่ะ จริงๆคือแบบแทบอ๋อนี่ไงเริ่มละหิว โอ้ย ต้องไปดื่มเลือดใครจริงๆหรอไปอาบน้ำก่อนจูลี่ไป เรียนในเท่าไหร่เนี่ย เรียนในอีก8 ชั่วโมงเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนไป เดี๋ยวจะได้ไปเรียนแบบตัวหอมๆมีเสน่ห์เสน่ห์ไม่ใช่นี่ห้องน้ำตาย จำผิดนะคะทุกคน sorry อ่านมาอาบน้ำฝักบัวมาค่ะวาร์ปมาโอ้ ปึ๊บ นี่ไงโผล่มาแล้วโอ้ ผมชมพู ไปจูลี่อาบน้ำเร็ว โอเคแล้วเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเราให้จูลี่ไปทำอะไรต่อดี ต้องไปดูดเลือดใครสักคนละเดี๋ยวฉันบนมี เดี๋ยว นะเดี๋ยว ผู้ชายคนนี้เป็นใครเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยอะแอนโทนีเฮิร์ต ไหนลอง อยากขอดูดเลือดได้ไหม ขออนุญาตดื่มเลือดสิจะให้หรือเปล่าเนี่ย แต่ปกติก็ไม่น่าให้นะทุกคนนอกจากเราจะสนิทกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยปะ โอเคจูลี่หนูรีบอาบน้ำลูกจะได้รีบไปดูดเลือดเพราะว่าเดี๋ยว ใกล้จะถึงเวลาเรียนแล้วโอเคอเล็กไปเข้าชั้นเรียนแล้วเดี๋ยวเราให้อเล็ก อเล็กสอบเหรอ อเล็กสอบเหรอ ตายแล้วยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยอะอเล็กสอบได้ไงอ่ะนี่ยังไม่ถึงวันสุดท้ายเลยไม่ใช่หรอ ตายแล้วอเล็กสอบ ไม่อเล็กสอบอ่ะตายแล้วยังไม่เคยให้อเล็กอ่านหนังสือเลยอ่ะ
Sheersha.
สู้ๆแล้วกันนะอเล็ก
Woby. Please knock.
เดี๋ยวคือเขาไม่ให้เรา
Toonie.
ดูดเลือดเหรอ อ่ะขอคนนี้แทนก็ได้อ่ะ
Duga Sivar. Sorb.
เฟิร์บแวมไพร์ดื่มเลือดขออนุญาตดื่มเลือด
Ralph.
ไป
Noib.
ฉันขออนุญาตดื่มเลือดคุณหน่อยได้ไหมคะอ้าวไม่ให้ ได้เอาได้เหรอเอาไม่ได้ ได้ ถ้าไม่ให้ดูดเลือดดีๆแล้วก็ เจอแบบนี้จ้ะ ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องบังคับกันซะแล้วล่ะ ขอกันดีๆไม่ได้ใช่ไหมเจอแบบนี้แหละมา ฉันจะดูดเลือดแกนางหัวทอง ไปจ้ากายร่างแล้วเข้าสู่โหมดแวมไพร์ เสกคาถาให้แกตายใจ จับดูดเลือดเลย โอ้โห แล้วคนนี้นั่งมอง ไอ้คนนี้นั่งมอง เว้ย เว้ย เราจะโดนอะไรไหมเนี่ยเขาเห็นนะ เขาเห็นทุกอย่างดูดิ เขาเห็นทุกอย่างทุกคนอเล็กซ์เรียนเสร็จแล้วนี่ไปนอนไปอเล็กซ์ เต็มอิ่มอร่อยเลยแล้วเดี๋ยวคนนี้จะสลบ นี่ไงสลบละ โอเคหลอดทุกอย่างสมบูรณ์แบบ โอเคเดี๋ยวอีกนิดนึงเราจะเลื่อนขั้นแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไป น้องจะไปกินน้ำผลไม้เหรอ เรียนอก6 ชั่วโมง เราให้น้องไปอ่านดีกว่าเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เราจะเรียนแบบหนักหน่วงมาเดี๋ยวเราให้น้องไปติวไปอ่านเร็ว มาใช้คอม มาศึกษาวิชาอะไรเนี่ยเรื่องอะไรอะ จากวันนี่ไงจากวันที่ยืดเยื้อสู่คืนที่ยาวนานมาเร็ว มาเร็วลูก แล้วน้องเป็นไรเนี่ยขยะโอ้ตายแล้วบ้านหลังนี้คนก็ชอบทิ้งขยะเหลือเกิน กลายเป็นค้างคาวแล้ววุบ นี่ไงมาแล้วไปค่ะ เรียนค่ะไปค่ะ ตั้งใจศึกษาหาความรู้ค่ะ จูลี่หนูต้องตั้งใจเรียนนะลูกเพื่อเกรดที่ดี ไหนดูอเล็กซ์กันบ้างอ๋อมาดื่มกาแฟ โอ้ยตายให้อเล็กซ์ทำความสะอาดได้ไหมเนี่ย ทำความสะอาดสิ ใช้ไม่ได้เลยคนที่นี่ เดี๋ยวเราให้อเล็กซ์ทำการบ้านด้วยดีกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะมีเรียน อยากจะมาเที่ยวเล่นที่นี่ มาก็มาจ้าใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักอเล็กทำการบ้านซะหน่อยสิ เอาตายตายตาย การบ้านวิชาอะไรอ่ะ น่าจะเป็นอันนี้แหละมันเหลืออยู่ การพิจารณาบุคลิกภาพอเล็กจะเป็นนักจิตวิทยาที่ดีได้ไหมเนี่ย ไปจ้าอเล็ก ปึ๊บ ทำการบ้านไปสู้เขาลูก แต่วันนี้อากาศดูมืดครึ้มมากเลยนะทุกคน ดูมีหมอกจางๆ ไหนดูซิ ฤดูร้อน ตายเจเข้ามา ทำไปจ้าแล้วจูลี่ล่ะเป็นไงบ้าง ขยะคือตรงไหนเนี่ยอยากรู้จริงๆ ไหนขยะมันอยู่ไหนเนี่ย ทำไมขึ้นว่าขยะเก่งมากขยะอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราทำการหาขยะก่อนนะทุกคน ขยะ ในห้องนี้ก็ไม่มีนะ ช่างมันละกัน ให้จูลี่ศึกษาไป เดี๋ยวจะมีเรียนหรือยังเนี่ย4 ชั่วโมง โอเค ไปเรียนไปลูกตั้งใจเรียนไปเนาะ อ๋อสนามคนนี้ปวดชิงช่อง งั้นไปชิงช่องก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยมาทำต่อ ไปค่ะชิงช่องค่ะ เก็บการบ้านก่อนค่ะ ไปชิงช่อง ไม่ได้ให้กลับบ้านให้ไปชิงช่อง ไปชิงช่องลูกอเล็ก ดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะดูอะไรอ่ะ เอามาชิงช่องก่อนเดี๋ยวจะฉี่ราดเอา มาเร็ว แล้วเดี๋ยวให้เอาไปงีบโอ๊ยเดี๋ยวนะไปงีบก่อนก็ได้ ปะ ส่วนจูลี่อึดอัดขยะอยู่ตรงไหนอะทุกคน เดี๋ยวเราให้น้อง จัดการขยะก่อนสิ นี่ไง สวนแห่งการทำความสะอาดไปเลิก เรียนทำความสะอาดก่อน อยากรู้จริงขยะมาอยู่ไหนเนี่ย เอาละ นี่อะไรเนี่ยพอใจในเรื่องโหดเหี้ยม จากการดื่มเลือดโอ้ตาย เอ้าอะไรของน้อง น้องเราไปทำอะไรกับเล็กไม่ต้องจ้ะ มาเรามาศึกษาวิชาต่อ แล้วค้นคว้าเรื่องอะไรได้บ้างเนี่ย ศึกษาวิชาแล้วกัน อะไรอ่ะนี่ไงจากวันที่ยืดเยื้อสู่คืนที่ยาวนาน ปึ๊บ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  เดี๋ยวนะเราเรียนอันนี้เป็นอันที่สุดท้ายแล้วหรือเราจะจำเป็นต้องส่งภาคนิพนธ์แล้ว เอ๊ะยังไงอะไรเดี๋ยวเราให้น้องทำภาคนิพนธ์ก่อน ไปเดี๋ยวเราให้น้องทำภาคนิพนธ์ เขียน อ๋อมันต้องเข้าไปที่นี่มหาวิทยาลัยใช่โอ้ไม่ได้เล่นนานทุกคน sorry จริงๆลืม งานประจำมหาวิทยาลัยนี่ไงภาคนิพนธ์ เดี๋ยวน้องมาเขียนภาคนิพนธ์เร็วลูก อย่าเพิ่งไปดูรายการทีวีลูก วาร์ปมาลูก เอากลายเป็นค้างคาวนี่ไงมาละ เร็วลูกหนูมาเขียนภาคนิพนธ์ก่อน อุ้ยทุกคนคอมน่ารักมากเลยดูดิ คอมแบบว่ามีอุ้ยมีสติกเกอร์ใดๆแปะอยู่ด้วย ไปค่ะลูกเรียนไปเนาะเอาละลูกไปค่ะตั้งใจเรียนค่ะลูก เอ้น้องจะถึงเวลาเรียนหรือยังไหนดูสิ น้องจะเริ่มเรียนในอีก9 นาที น้องยังจะโอ้โหยังจะไปตีปิงปองได้อีกอะ น้องตั้งใจเรียนก่อนลูกอย่าเพิ่ง ไปเราต้องให้น้องเรียนแบบตั้งใจสุดขีด อ๋อตาย เฮ้ยใครมา
Sul.
เฮ้ยมีคนมาทักทายเราด้วย
Polina Orbi.
ต้องไปแล้วล่ะโอ้ไปเถอะจ้า
May. Jabin.
คุยอะไรกันอะ
Yermta. Zime.
เดี๋ยวเราต้องไป เรียนละ
Lonisi Slu.
สาย
Kadisarba.
เลิกทำภาคนิพนธ์ก่อนลูกไปเรียนจ้า
Vangu. Fumpa Jongi.
ไปเลิกคุยด้วย ส่วนอเล็กหลับอยู่เนาะ ใช่ โอ้โหวาร์ปมาอย่างรวดเร็วไม่สายอีกแล้วชีวิตนี้ ความโกงของการเป็นแวมไพร์ ชอบจริงๆเดี๋ยวให้น้อง อันนี้แล้วกันจดอย่างตั้งจดบันทึกย่อ มันจะเพิ่มปริมาณเกรดได้โอเค น้องหิวอีกแล้วหิวอะไรอีกเนี่ยความกระหายยังเต็มอยู่เลยอะ อ๋อน้องไม่ได้หิวน้องอาจจะแค่แบบ รู้สึกแปลกๆแต่น้องเพิ่งกินไปน่ะ น้องเพิ่งดูดเลือดคนไปน้องเอาอีกแล้วหรอ ส่วนอเล็กก็เป็นจอมขี้เซา อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่า คนขายหายไปแล้ว เดี๋ยวกินอาหารเวฟก็ได้อะ เดี๋ยวดูตู้เย็นซิมีอะไรอยู่หรือเปล่า เอาโล่งเลยจ้า นี่เดี๋ยวกินอาหารจานด่วนกิน ข้าวโอ๊ตแล้วกัน ไป ขยะไหนขยะ ขยะในห้องนั่งนี่ไงขยะ โอ้ตายต้องเก็บเองปึ๊บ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 ยัดเข้าถังขยะปึ๊บ เอายัดไม่ได้อ่ะปึ๊บ โอเคขยะหายไปแล้ว นี่น้องกำลังทำของสำเร็จรูปกิน แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นอีกว่าไม่ชอบอาหารสำเร็จรูปเพราะว่าแช่แข็งใดๆอ่ะมารอ อ๋อเสร็จแล้วนี่ไง นี่ไงเหรอข้าวโอ๊ต จูลี่ส่งการบ้านของเธอไปด้วยความมั่นใจปังมากปังปุริเย่ เอาใครเนี่ยเพื่อนเหรอเพื่อนในคลาสเหรอ กลับบ้านก่อนไหมลูก เดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่อเนี่ย เดี๋ยวเรามีเรียนในอีก19ชั่วโมง เราไปทำภาคนิพนธ์ต่อดีกว่าทุกคน ไปจูลี่กลับบ้านก่อน อุ้ย จูลี่โดนแดดเผาได้นี่ เอากลับบ้าน โอ้โห วาร์ปกลับบ้านไม่ได้ด้วยต้องปั่นจักรยาน โอ้ตาย จะโดนไฟไหม้ตายก่อนไหมเนี่ย หนูลูกโอ้ตายละ ตาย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  ฉันไม่อยากเชื่อว่าคุณลงมือดื่มเลือดโดยไม่ขออนุญาตทำแบบนี้มันไม่ถูก ตาย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณขอโทษจริงๆค่ะ อุ้ยทุกคนพลังงานแวมไพร์ลดลงเยอะมาก เดี๋ยวให้น้องไปนอน แต่เดี๋ยวก่อนอเล็กซ์โอเคอเล็ก เหลือการบ้านต้องทำบ้างไหมเนี่ยไหนดูซิ อันนี้อ๋ออันนี้ยังทำไม่เสร็จเลยเดี๋ยวทำต่อดีกว่า การพิจารณาบุคลิกภาพเนาะมา ทำต่อซะหน่อย โอเคไปนั่งทำไปเลยลูกยาวๆไปเนาะ EP นี้เป็นการเรียนแบบที่แท้ทรู
Naborg.
เรียนแบบหนักหน่วงเอาให้จัดเต็ม ไปเรียนไปลูก ไปทุกคนก็คือ ในช่วงนี้เราก็อาจจะลงเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์หรืออาจจะ2อาทิตย์ครั้งหรือถ้าแบบไม่ว่างจริงก็อาจจะ3อาทิตย์ครั้งนะทุกคนก็ต้อง ขออภัยจริงๆเนาะเพราะว่า เรามีเรื่องเรียนแล้วก็อะไรหลายอย่างเนาะเลยทำให้ไม่ค่อยได้ว่างมาอัดคลิปแต่ก็จะ หาเวลามาอัดคลิปให้เนาะ ก็ถ้าลงคลิปช้าหรืออะไรประการใดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน แล้วก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคน ไปเราไปอยู่กลับไปหาอเล็กซ์กันต่ออเล็กก็ทำการบ้านจูลี่ก็นอนหลับ ชีวิตทั้งคู่ปังปรีเยสุดๆหอใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน มีแต่คนใครไม่รู้เข้าหอมานะไม่รู้จักสักคนเลย นางหัวชมพูนี่แอบชอบอเล็กซ์หรือเปล่าจริงๆแล้วน่ะ หึ ฉันเห็นเธอมาหาอเล็กซ์ตลอดเลยเธอแอบชอบอเล็กซ์ใช่ไหมเธอบอกฉันมานะ ชื่ออะไรเนี่ยเรา เบรเจต เธอชอบอเล็กซ์ใช่ไหม โอ้โหทุกคนดูคนนั้นดิ ตัวเหม็นมากอาบน้ำบ้างหรือเปล่า โอ้ตายโอ้จะอ้วกตัวเหม็น ไปค่ะลูกอเล็กซ์ทำการบ้านไปเนาะ เอาตายตายลูกหนูเป็นอะไร จูลี่ไหนดูสิ นอนโอ้ยจูลี่สวยอ๋อฝันไล่ละจูลี่นอนทีละเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะเหมือนฝันอะไรสักอย่างอยู่อะเห็นปะ เดี๋ยวเราต้องไปใช้พลังแวมไพร์บ้างละ เวลจะได้อัพบ้าง โอเคให้น้องนอนไปก่อนอเล็กล่ะ ทำการบ้านใกล้เสร็จแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราให้อเล็กทำต่อไปอีกสักหน่อย โอเคโอ้ยคนนั้นหลับที่โซฟาเลยเหรอ หลับที่โซฟาเลยเหรอลูก จะทำเสร็จแล้วทุกคน ไปค่ะ อเล็กมีอะไรต้องทำอีกเนี่ย นี่ไงอึดอัดจากการกินของไมโครเวฟ เดี๋ยวเราให้น้อง14 ชั่วโมง ทำการนำเสนอโอ้ยเดี๋ยวเราให้น้องไปทำไอ้เสนอดีกว่า อย่าเพิ่งงีบลูกอย่าเพิ่งงีบ ทำนำเสนอก็เดี๋ยวเราให้น้องทำในห้องก็ได้อะ อย่าเพิ่งปุ๊บ ทำการนำอ้าวหายไปแล้วอ๋อเราทิ้งไว้ข้างบนใช่ไหม นี่ไงตรงสระน้ำ มา ฝึกการนำเสนอมาขัดเกลาและจัดเรียงอะ มาเร็วลูก มาฝึกขัดเกลาและจัดเรียงก่อนงานหนูจะได้ออกมาเป็น perfect ที่สุดจะได้ได้คะแนนดีๆจะได้ได้เกรด A แบบจูลี่บ้าง ไปลูก ส่วนจูลี่ก็คือยังนอนไม่เลิก สิ่งที่จูลี่ต้องทำต่อไปก็คืออะไร ต้องส่งภาคนิพนธ์แล้วเหรอ ให้จูลี่เลิกนอนแล้วไปทำภาคนิพนธ์ต่อดีกว่าเนาะ เราต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เราต้องเรียนแบบหนักหน่วงและเต็มที่เอามาใช้คอมห้องนี้บ้างดีกว่าไม่ได้ใช้ไม่เคยแบบแทบจะไม่เคยเข้ามาในห้องนี้เลยอะ มหาวิทยาลัย งานประจำวิชานี่ไงภาคนิพนธ์ของอ๋อนี่ไงเขียน เราจะไม่คัดลอกเลยทุกคนเรากลัวได้ F เรากลัวครูเขาจับได้ กลัวสอบตกโอวามาแล้ว เป็นแบบพายนี่มันรวดเร็วกระฉับกระเฉงจริง ไปค่ะลูกทำไปเนาะ โหอยากกินกาแฟ นี่ทำภาคนิพนธ์ เรากลับไปที่อเล็กซิ โอ้ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างขมักเขม้น ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างแบบว่าเอาแล้วทำไมอเล็กยืนเฉยๆอะอเล็กทำไมหนูยืนเฉยๆล่ะลูกเอานางคนนี้ว่ายน้ำว่ะ นางคนนี้รับบทนางว่ายน้ำ เอายืนแข็งทื่อหมดทั้งเกมเอาขยับแล้ว
Wef Wemp.
เอาคุยกับอเล็กด้วย
Koba.
อเล็กหนูจัดไปลูก
Cranny. Possum.
รายวิชาการพิจารณาบุคลิกภาพคุณภาพปกติ เราจะไม่เอาคุณภาพปกตินะทุกคนเราจะเอาคุณภาพยอดเยี่ยมเท่านั้น เพราะเราเป็นคนสวย และคนสวยแปลว่าอิสระ ไม่เกี่ยว ไปค่ะอเล็ก ทำการบ้านไป เนี่ยมันดูเป็นระเบียบขึ้นเนาะทุกคนหลังจากแบบจัดเรียงแล้วโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่อย่าลืมเลยก็คือกดกระดิ่งนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเลย ก็ถ้าคลิปนี้ทำอะไรที่ผิดพลาดประการใดหรือทำอะไรไม่พอใจก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้อเล็กซ์กับจูลี่ในการเรียนต่อไปด้วยนะบ๊ายบาย